ที่ดิน แปดร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้า ตารางวา หน้ากว้าง หกสิบสอง เมตร ลึก ห้าสิบสอง เมตร และด้านหลังกว้าง สี่สิบสาม เมตร ที่ดินติดถนนสองด้านอยู่ใกล้กับแหล่งชุมชน
และ
ซี เจ เซเว่น ตลาดนัดชุมชน อนามัยสอง
เพียง
กิโลที่ดินแปลงนี้อยู่ในโครงการภูธาราแก่งคอย
และ
ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีที่ดินมองเห็นวิวเขา
ที่
สามร้อยหกสิบ องศาและที่แปลงนี้สาธารณูปโภคครบ มีทั้งถนนทางเข้าเป็นถนนหินคุกกว้าง สิบสองเมตรถนนซอยทุกซอยเป็นถนนคอนกรีตกว้าง
ถนน
แปด มีน้ำ
เมตร
ไฟฟ้า ท่อระบายน้ำ และรั้วคาวบอยยังใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกกกอีดก
และ
เดินทางเพียง ยี่สิบ นาทีที่ดินสวยทำเลดีราคาเพียง
ที่ ลา
เจ็ดจุดสาม ล้านบาท จะซื้อเงินสดหรือผ่อนกับทางธนาคารทางเรายินดีทำให้ฟรีเลยค่ะลูกค้าท่านใดมองหาที่ดินทำร้านอาหาร
ลูก
ทำคาเฟ่หรือจะปลูกบ้านพักผ่อนแนะนำที่นี่เลยค่ะลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกดที่หน้าโปรไฟล์มาพูดคุยกันได้เลยค่ะ
ลูก
หรือว่าจะนัดชมที่ดินก็นัดชมได้ทุกวันเลย